เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมชาว Zone โฟร์ EXE ทุกคนเลยนะครับนะก็วันนี้มาอยู่กันในเกม Zone โฟร์ ที่เรารักกันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนนะก็หลังจากที่ผม ไม่ได้ทำคลิป Zone โฟร์ เนี่ยนานมากก็ตั้งแต่ค่าย Good Game อ่ะทุกคนก็หลายปีแล้วอ่ะ แล้วค่าย Good Game อ่ะช่วงแบบหลังๆก่อนมันจะปิดอ่ะผมก็แทบไม่ได้ทำคลิปเลยนะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีว่างก็อยากจะมาทำคลิป PVP แบบเกรียนๆให้ทุกคนได้ดูกันนะ ซึ่งจะเป็นคอนเทนต์ PVP จริงๆอ่ะทุกคนนะ มา เดี๋ยวเราไปหาห้องเล่น PVP กันดีเลยดีกว่า โอ้ห้องเยอะมากเลยทุกคน มาได้ห้องแล้ว ได้ห้องแล้วได้ห้องแล้ว ซึ่ง status ผมก็เป็นประมาณนี้นะ ผมก็ยังจะขอไม่อธิบายอะไรมากนะ สายอาชีพที่ผมเล่นก็เป็นสายฮัตจิโดนะทุกคนนะ ซึ่งจะมี skill บวกเจ็ดแค่ไม่กี่ skill เอง ผมก็ได้เติมไปแค่ห้าร้อยบาทเอง เดี๋ยวมาดูกันว่า ของทำห้าร้อยบาทเนี่ย จะสามารถเล่น PVP ได้ประมาณไหนมาเอ้ย มา นี่นะ ฮัตจิโดไม่ยากทุกคนไม่ยากไม่ยาก ฮัตจิโดเนี่ยเป็นสายอาชีพที่เล่นง่ายมากเลย ขอแค่ว่าลงดีแม่นๆ ลงดีแม่นๆ ชนะแล้ว จริงๆ โอ้โห โดนเทควันโด ออกหัว เก็บเก็บ item ปาไประเบิดเนี่ยไม่ได้ใช้ปาก็ไม่โดน อุ้ย เดิน double เดินเลโดน double เฉยเลย อืม เดี๋ยวมาก่อน ผมผมไม่ค่อยอยากจะเข้าวงปะทะเท่าไหร่นะ รู้สึกมัน lag ๆอะช่วงเนี้ย จริงๆ lag มากเลย ตั้งแต่เซิร์ฟปรับมาเมื่อวานอะหรือว่ามันเป็นเพราะอ่าผมเปิดโปรแกรมอัดคลิปด้วยมั้ง หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ ไม่รู้ทุกคนแบบว่า lag เหมือนกันหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามัน lag เหมือนกันทุกคนหรือเปล่า ถ้าเกิด lag เหมือนกันทุกคนก็แสดงว่าอยู่ที่ตัวเซิร์ฟไปแหละ ไม่น่าจะแบบว่าอยู่ที่ ตัวโปรแกรมอัดคลิปผมแล้ว คือแบบว่าไอ้วันนี้วันที่สิบนะ ใครแบบว่าเล่นเกม ถ้าเกิดว่าใครมีอาการ lag ยังไงก็ช่วยคอมเมนต์กันวันที่สิบเนี่ย ใครมีอาการ lag ยังไงก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยก็ได้นะ เผื่อผมจะได้แบบว่าเออรู้ว่าปัญหามันคือแบบว่าเอ้ยมันปัญหามันมาจาก ตัวเกมนะ ไม่ได้มาจากโปรแกรมอัดของเราอย่างเงี้ย มาเฮ้ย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 ช่วยก่อนช่วยก่อนเออช่วยก่อนช่วยก่อนจะโดนทีม เออนี่ เออ เออเป็นไงสวยทีม ทีมเราทำทีมเราดีเนี่ยทีมเราดีทีมดีทีมดี เขาบอกทีมดีมีชัยไปกว่าครึ่งโอ้โห เขารู้ทันเหลี่ยมผมว่าผมจะปาระเบิดอัดกำแพง มาเรา ตายไปแค่หนึ่งตัวชิวๆชิวๆทุกคนชิวๆเนี่ยเป็นไงอีไม่ตายด้วย โอเค แล้วก็พยายามเก็บ item นะ เดี๋ยวเราจะเล่น PVP สายปั่นป่วนกันแม่จะมาเอ้ยผมเห็นผมเลือดน้อยแล้วมาใหญ่เลยนะ นี่เป็นไง โอ้โห โดนอีอีกแล้วทุกคน เดี๋ยวหลังกูสร้างห้องห้ามอีแม่งเลย หมันไส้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 แม่งชอบอี เจอกูอีกลับบ้างเป็นไงล่ะฮะหมันไส้ ผมหมั่นไส้จริงๆนะไอ้เทควันโดมาดิ มาดิ อ่าโดนอืมเกือบได้ combo ยาวแล้วเมื่อกี้ มาขอหนึ่ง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 ได้เทควันโด ลงดีเป็นไง ลงดีปุ๊บ ตามมา โอ้โหเขาไปนี่อีกละ มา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 เห็นผมเลือดน้อยอ่ะ เห็นเห็นผมติ๋มจะจิ้มผมใหญ่เลยนะนี่ได้คิวหนึ่งฮึด วิ่งออกวิ่งออกเลยจังหวะนี้ต้องวิ่งออก โอ้โห ใครให้กด ดับเบิลยู เนี่ยฮะฮะใครสั่งใครสอนให้เล่นกด ดับเบิลยู ฮะเทควันโด มาแลน เป็นไงทุกคนนี่แบบว่างบแค่ห้าร้อยบาทนะทุกคนนะ เล่น PVP สบายเลยอะสำหรับผู้เล่นใหม่คือแบบว่าใครที่แบบว่าไม่ใช่สายเติมยังไงก็ถ้าเกิดเป็นเซิร์ฟนะตอนนี้มันก็ยังสามารถเล่นได้นะทุกคนนะ หรือว่าเป็นเพราะผมยังไม่เจอห้องหนักๆเองหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะ โอเคเขายืนให้ผมเตะเฉยเลย เอ้ย นี่นะมา ชนะตาแรกเป็นไงเขาเรียกว่าชนะได้ เอ็ม วี พี ด้วย โอเคมาเดี๋ยวมาเล่นอีกสักตาหนึ่งแล้วกันมาให้ทุกคนแบบว่าได้ดูคร่าวๆคือเจตนาของการทำคลิปนี้คือให้ทุกคนดูคร่าวๆว่าเออเนี่ยมันยัง PVP เนี่ยมันก็ยังสนุกนะหลายคนเนี่ยผมเห็นหลายคนแบบว่า <laughs> เลือกที่จะไม่เล่นอ่ะเออผมก็เนี่ย คืออยากให้เล่นเอาสนุกกันอ่ะทุกคน อย่าไม่ต้องไปคิดอะไรมากตอนนี้ก็เข้าใจแหละว่าตลาดมันยังไม่นิ่งอะไรเงี้ยราคาตอนนี้คนหวังจะแบบว่า คนหวังจะทำกำไรเยอะไม่ใช่อะไรหรอกก็ มันเลยทำให้แบบว่ามีคนเลิกไปเยอะเพราะว่าคนที่เลิกอ่ะส่วนใหญ่ก็ ส่วนใหญ่ก็คือแบบว่าอ่าเราพูดตรงๆคือ มันเป็นเกมขายของกันไปแล้วอ่ะ Zone Four อ่ะมันเหลือน้อยมากน้อยจริงๆสำหรับคนที่แบบว่ายังแบบว่าอยากจะเล่นเกมนี้อยู่จริงๆอ่ะนะ ซึ่งผมก็ขอเป็นหนึ่งในนั้นละกันที่แบบว่า อยากจะเล่นเกม Zone Four จริงๆก็เลยแบบว่ามีเจตนาอยากทำคลิปนี้ผมก็บอกตรงๆเนี่ยผมเติมไปห้าร้อยบาทเนี่ยเนี่ยเนี่ยแลก M มาห้าร้อยบาทเนี่ยแลกกับ แซด เอ็ม ด้วยเนี่ยนะ เราก็สามารถที่จะเล่นมันหาความสุขกับมันได้นะ มา ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันสังคมเกมจะได้ดีขึ้นด้วย โอ้ยโดนอี ถ้าเกิดอีอัดถ้าเกิดตั้งใจจะอีอัดหน้าขนาดนั้นอะ แค้นอะไรผมหรือเปล่าเนี่ยฮะ ฮะ อ่าลบก่อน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  ออกเสียงเสนอเลยลบก่อนนะคนจังหวัดใดเด โอ้โห มึงจะมาอีอะไรตอนนี้เนี่ยฮะ จะมาอีอะไรตอนนี้เนี่ยไอ้บัสซับฮะ โอ้โห สมาธิกูไปไหนหมดแล้วเนี่ยฮะสมาธิผมเนี่ยไปไหนหมดแล้วเนี่ย ไม่ได้ดูด้วยว่าเขากดไอ้นี่มาเมื่อกี้กดระเบิดมาไอ้เราไม่ได้ดูอ่ะจังหวะกำลังแบบพูดเยอะด้วย อ่า โอ้โห โอ้โห เหมือนเอาคิวไปให้เขาเฉยเลย ไอ้เราแทบไม่ได้คิวเมื่อกี้ถ้าเกิดจับแล้วก็ทีมมันก็ได้แล้ว ไอ้ ไอ้เราแม่งเกรียนจริงๆอ่ะไม่ไม่ไม่เกรียนฝั่งตรงข้ามนะเสือกเกรียนฝั่งเองเนี่ย โดนโดนกูเนี่ยโดนตายไปสองแล้วเนี่ย โอ้โห กด กดโล่สะท้อนอีกตายตายผมตาย ตายตายตายเลือดจะหมดตัวอยู่แล้ว เออ อย่างน้อยขอทำ damage แล้วกันขอไม่ได้ kill อ่ะแต่อย่างน้อยขอช่วยเพื่อนทำ damage ใช่ป่ะล่ะ ถึงเราจะไม่ได้ kill แต่เราอย่างเราช่วยเพื่อนทำ damage แต่ใครบอกเราไม่ได้ kill ล่ะเราได้ kill แล้วนะตัวหนึ่ง ถึงมันจะน้อยอ่ะแต่มันก็ช่วยทีมได้ปะสองตัวแล้วทุกคนเฮ้ยนี่นี่นี่ตัวที่สามจะมาเปล่าวิ่งก่อนเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจับเราทีม ไม่ใช่อะไรเราต้องวิ่งหนีมันก่อนเดี๋ยวมันจับเราทีมอ่ะเมื่อกี้มันตั้งใจเจตนากะวิ่งใส่เราเลยอ่ะเมื่อกี้ เนี่ยเห็นเลือดเราน้อยหน่อยจะจิ้มเลยอ่ะอืมไอ้พวกนี้มันได้ที่ไหนอ่ะคิดดูดิเห็นเลือดผมน้อยหน่อยมันจะจิ้มผมเลยอ่ะมามา โอ้โหคิดดูดิทุกคน เลือดผม มึงวิ่งมาเฉี่ยวกูก็ตายแล้ว มึงลงทุนมากมึงลงทุนอีใส่กูอ่ะ มึงลงทุนไปเปล่าเพื่อน <laughs> เพื่อนมึงลงทุนไปเปล่า <laughs> ขำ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  เลือดผมแม่งเหลือนิดเดียวเขาลงทุนเดินมาอีใส่เฉยเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจับจับจับผมหน่อยจับผมหน่อยจับผมหน่อย เออเรียบร้อยโดนไฟโดนระเบิด เป็นไง โดนระเบิด อ่าจังหวะโอ้โหระเบิดสองสามลูก เออมามาดิมาดิฮัตจิโดเดี๋ยวโดนกวาดล่างแล้วโดนจับแน่เดี๋ยวผมกวาดล่างได้ผมจับแน่ผมบอกเลยฮัตจิโดมาดิเอ้ยไม่ใช่ฮัตจิโดเทควันโดเออพูดผิดเอ้ยจับกวาดล่างแล้วจับเป็นเรียบร้อยได้คิวอีกตัวหนึ่งมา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  ลงดีไปแล้วใช่ไหมเอ้ยเอ้ยโอ้โหเดิน double บ้า บ้า เอ้ย บ้าอีผมไม่ตายด้วย <laughs> ตายโอ้โหบ้า ก็ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากขอฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนนะก็มาเล่นให้ดูแค่สองเกมนะ ขอสองเกมก่อนละกันเล่นเยอะเนี่ยอัดอัดคลิปมาหลายเทคมากเนี่ยเสียงปวดคอเจ็บคอหมดแล้วทุกคนนะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยตอนนี้ขอคลิปนี้ก็เป็นคลิปคอนเทนต์ PVP นะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวคลิปอื่นเนี่ยเผื่อมันมีคอนเทนต์อื่นถ้าเกิดผม สามารถหาคอนเทนต์อื่นมาให้ทุกคนดูได้เดี๋ยวผมก็จะพยายามทำเรื่อยๆนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนมากครับไปละบ๊ายบาย